ผมเสีย แก้ง่าย แก้ได้ด้วยไดร์เป่าผม Philips ไดร์เป่าผมดีไซน์มินิมอล ห้าพัน Series เปลี่ยนโลกของการดูแลเส้นผม ผสานเทคโนโลยีทันสมัย ไอออน สอง เท่า สูงถึง สี่สิบ ล้านไอออน เป่าผมนุ่มสลวย ไม่ต้องง้อเคราติน เส้นผมเรียงตัวสวย ลื่น ไม่พันกัน และไม่ชี้ฟู ดูสุขภาพดี ปกป้องเส้นผมด้วย ThermoShield ที่ช่วยปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ ลดความร้อนเกินจำเป็น ช่วยถนอมเส้นผมและหนังศีรษะ ลดความเสี่ยงผมขาดน้ำ ผมแห้งเสีย กรอบ ชี้ฟู ประหยัดเวลา จัดทรงง่าย เพียงใช้หัวเป่าปากแคบ ล็อกผมสวยด้วยโหมดลมเย็น ถนอมหนังศีรษะและผมที่บอบบาง ควบคุมอุณหภูมิและความเร็วลมได้เอง เหมาะกับทุกสภาพผม ตั้งระดับความร้อนได้ สาม รูปแบบ ปรับแรงลมได้สูงถึง หก รูปแบบ ให้ผลลัพธ์ระดับมืออาชีพ ด้วยพลังลม สองพันหนึ่งร้อย วัตต์ สวยได้ไม่เสี่ยง มีมาตรฐานมอกรับประกัน สอง ปีทั่วโลก ผมสวยไม่กลัวเสีย มั่นใจไร้ขีดจำกัดด้วย Philips Beauty